สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้มีผมนพรัชเฉลิมมงคล และคุณรัฐพลอ่อนสนิทร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ยูเครนเผยรัสเซียถล่มโรงพยาบาลเด็กในกรุงเคียฟและอีกหลายเมือง เลขานาโต้ชี้การยอมแพ้อาจทำให้สงครามยูเครนสิ้นสุดแต่ไม่ได้นำมาซึ่งสันติ กองทัพอิสราเอลดำเนินปฏิบัติการโจมตีทั่วฉนวนกาซาต่อไป ขณะที่กองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาอ้างยึดสนามบินแห่งหนึ่งได้สำเร็จแล้ว และเสริมข่าววันนี้ครับ จับตาไบเดนในสัปดาห์ที่อาจกำหนดบทต่อไปทางการเมือง ในช่วงท้ายรายการหุ่นยนต์ปฏิบัติการทางน้ำและเทคโนโลยีช่วยปฏิบัติภารกิจหลากหลายทางทะเลเป็นอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ มาติดตามประเด็นข่าวแรกจากที่ยูเครนนะครับคุณรัฐพล
ครับรัสเซียก็ได้ระดมยิงขีปนาวุธใส่กรุงเคียฟของยูเครนนะครับและหนึ่งในพิกัดที่รับความเสียหายก็คือโรงพยาบาลเด็กแห่งหนึ่งรวมแล้วมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 36 คนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังการระดมโจมตีทางอากาศโดยรัสเซียในช่วงกลางวันของวันจันทร์ผ่านไปสภาพที่ตามมาคือพ่อแม่ที่อุ้มลูกน้อยเดินไปตามถนนรอบๆโรงพยาบาลพร้อมน้ำตานองหน้าในสภาพมึนงงโดยมีชาวเมืองออกมาช่วยกันรื้อเศษซากอาคารที่ถูกทำลายเพื่อดูว่ายังมีผู้ที่ถูกฝังอยู่หรือไม่นะครับ รัฐบาลกรุงเคียฟได้ประกาศในวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมให้เป็นวันแห่งการไว้อาลัยเหตุโจมตีทางอากาศที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามที่เกิดขึ้นจากการรุกรานของรัสเซียที่ดำเนินมากว่า 2 ปีพร้อมกล่าวย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ายูเครนต้องการความช่วยเหลือด้านการปรับปรุงระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศจากพันธมิตรชาติตะวันตกอย่างเร่งด่วนนะครับ กองทัพยูเครนรายงานว่าระบบป้องกันทางอากาศสามารถยิงขีปนาวุธ 30 ลูกจากทั้งหมด 38 ลูกตกขณะที่รัฐมนตรีกิจการภายในเปิดเผยว่ามีอาคารของพลเรือนจำนวน 50 หลังที่มีทั้งอาคารที่พักอาศัยสำนักงานบริษัทและสถานพยาบาลในกรุงเคียฟและเมืองคริฟยีเมืองเดนิโปรรวมทั้งอีก2แห่งเป็นเมืองทางภาคตะวันออกของประเทศได้รับความเสียหายนะครับทั้งนี้รัสเซียเคยกล่าวบ่อยครั้งว่าการโจมตียูเครนนั้นมีเป้าประสงค์เพื่อที่จะทำลายที่ตั้งทางทหารของฝ่ายรัฐบาลเคียฟนะครับ คลิปวิดีโอที่รอยเตอร์ได้นำมาแสดงให้เห็นภาพขีปนาวุธลูกหนึ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและพุ่งใส่โรงพยาบาลเด็กก่อนที่จะระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นโดยสำนักข่าวแห่งนี้ยืนยันว่าได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุของคลิปนี้ว่าเป็นสถานที่จริงนะครับ หน่วยงานความมั่นคงของยูเครนระบุว่าขีปนาวุธที่ถูกยิงใส่โรงพยาบาลแห่งนี้คือขีปนาวุธแบบร่อน KH-101 ขณะที่เจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยด้วยว่ามีประชาชน 22 คนซึ่งรวมถึงเด็ก 2 คนถูกสังหารในกรุงเคียฟและมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 82 คนจากเหตุการณ์ระดมยิงของรัสเซียในครั้งนี้ นอกจากนั้นนะครับมีการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตอีก11 คนและได้รับบาดเจ็บ 64 คนในเขตปกครองเดเนโปรเพสตรอฟรวมทั้งมีประชาชน 8 คนเสียชีวิตที่เมืองโปครอฟทางตะวันออกของยูเครนหลังโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งถูกยิงใส่ด้วยขีปนาวุธครับ
ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ระบุในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม X ครับว่ารัสเซียไม่สามารถกล่าวอ้างว่าไม่รู้ว่าขีปนาวุธของตนบินไปในทิศทางใดได้และต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่ออาชญากรรมทั้งหมดของตนต่อผู้คนต่อเด็กๆต่อมนุษย์ทุกผู้ภายในโรงพยาบาลและบอกด้วยว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือโลกต้องไม่มัวแต่นิ่งเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้และทุกคนได้เห็นว่ารัสเซียเป็นอย่างไรและทำอะไรได้บ้าง เซเลนสกี้ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนโปแลนด์ยังประกาศในการแถลงข่าวร่วมกับนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสก์ว่ายูเครนจะตอบโต้รัสเซียกลับด้วย แหล่งข่าวทางการทูตเปิดเผยครับว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะเปิดประชุมในวันอังคารตามคำร้องขอจากอังกฤษฝรั่งเศสเอกวาดอร์สโลวีเนียและก็สหรัฐครับ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวในวันจันทร์ว่าประชาคมโลกควรทำงานร่วมกันเพื่อให้รัสเซียและยูเครนยอมร่วมหารือซึ่งหน้าในเรื่องนี้ ความเห็นของผู้นำจีนในเรื่องนี้มีออกมาขณะให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานจากฮังการีตามรายงานของสื่อรัฐบาลกรุงปักกิ่งนะครับ การเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของผู้นำฮังการีเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังการเยือนกรุงมอสโกและการหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากทั้งยูเครนและสหภาพยุโรปในทันทีครับ และก่อนการประชุมสุดยอดนาโต้ในกรุงวอชิงตันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับประเทศของสมาชิกองค์การความร่วมมือทางทหารกำลังเร่งระดมความช่วยเหลือให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการต้านการรุกรานของรัสเซียที่ยังดำเนินอยู่ครับ ในการแถลงข่าวเมื่อวันอาทิตย์นะครับเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้กล่าวว่าสมาชิกนาโต้ทุกประเทศต้องการสันติภาพและนั่นจะเกิดขึ้นได้ถ้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าใจว่าตนจะไม่สามารถเป็นผู้ชนะในสนามรบได้เลยสโตเทนเบิร์กกล่าวด้วยว่าหนทางที่เร็วที่สุดในการยุติสงครามนี้ก็คือความพ่ายแพ้ และว่าแต่นั่นจะไม่นำมาซึ่งสันติภาพนั่นจะนำมาซึ่งการยึดครองครับ เลขาธิการนาโต้ยังได้พูดถึงมาตรการหลักต่างๆที่ทางกลุ่มจะดำเนินการซึ่งมีทั้งการจัดตั้งกองบัญชาการพิเศษขึ้นใหม่ในเยอรมนีการจัดหาความช่วยเหลือทางการเงินและทางทหารที่เพิ่มขึ้นและการทำข้อตกลงด้านความมั่นคงในระดับทวิภาคีครับสโตลเทนเบิร์กเน้นย้ำการดำเนินงานตามแนวคิดริเริ่มเหล่านี้พร้อมกับการพูดถึงสถานการณ์อันซับซ้อนของการสมัครเข้าเป็นสมาชิก EU สมาชิกนาโต้ของยูเครนและการผนึกกำลังของกลุ่มพันธมิตรในการรุกราน ต้านการรุกรานของรัสเซียนะครับ เขากล่าวด้วยว่าเนื้อหาในการใช้ภาษาของข้อตกลงการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนาโต้ของยูเครนนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่นะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสโตลเทนเบิร์กกล่าวไว้ว่าทางกลุ่มจะไม่นำเสนอประเด็นสมาชิกภาพของนาโต้ให้กับยูเครนในการประชุมสุดยอดที่จะจัดขึ้นที่เมืองหลวงของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าจะมีการเสนอสิ่งที่บอกเป็นสะพานสู่การเป็นสมาชิกซึ่งมีองค์ประกอบทั้งหมด5รายการซึ่งรวมถึงกองบัญชาการให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงในเยอรมนีการขยายเวลาการมอบความช่วยเหลือทางการเงินให้กับยูเครนการนำส่งอาวุธต่างๆซึ่งรวมถึงการป้องกันการโจมตีทางอากาศให้กับยูเครนรวมทั้งการทำข้อตกลงด้านทวิภาคีในด้านความมั่นคงระหว่างสมาชิกนาโต้ 20 ประเทศและยูเครนและความพยายามจัดตั้งกองกำลังจัดทำกองกำลังยูเครนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกับมาตรฐานของนาโต้นะครับขณะเดียวกันเยนสโตลเทนเบิร์กเองก็ยังพูดถึงประเด็นความกังวลเกี่ยวกับจุดยืนของฮังการีในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนและความน่าจะเป็นที่ฮังการีจะคัดค้านการตัดสินใจต่างๆของนาโต้นะครับโดยอ้างถึงการเยือนกรุงบูดาเปสต์เมื่อเร็วนี้ที่ตนได้พูดกับนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานซึ่งก็ได้ให้คำมั่นมาว่าฮังการีจะไม่ขัดขวางมาตรการสนับสนุนยูเครนที่มีการเสนอเข้ามาในกลุ่มและจะไม่แต่นะฮะจะไม่เข้าร่วมกองบัญชาการความช่วยเหลือด้านความมั่นคงนาโต้แห่งใหม่ที่ช่วยยูเครนแต่จะให้ทำหน้าที่อื่นๆในฐานะสมาชิกนาโต้แล้วก็มีส่วนร่วมในด้านงบประมาณสามัญอื่นๆด้วย เลขานาโต้ยังแสดงความมั่นใจเกี่ยวกับสหรัฐว่าจะยังคงเป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญของนาโต้ต่อไปไม่ว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีนี้จะออกมาเป็นอย่างไรโดยชี้ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นเรื่องของงบประมาณด้านกลาโหมเป็นหลักมากกว่าจะเป็นเรื่องของนาโต้เองนะครับเขาย้ำด้วยว่าเลขาธิการนาโต้ทุกคนจะต้องสามารถทำงานร่วมกับผู้นำประเทศพันธมิตรทั้งหมดได้โดยเปรียบเทียบนาโต้เป็นเหมือนครอบครัวขนาดใหญ่ที่มักมีการถกเถียงหรือความไม่ลงรอยกันบ้างได้เสมอนะครับ พูดถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับประเด็นความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของประธานาธิบดีโจไบเดนและก็เสียงเรียกร้องให้ตัวแทนพรรคเดโมแครตผู้นี้ก้าวลงจากการเป็นตัวแทนพรรคเพื่อเปิดทางให้กับผู้ที่อาจมีโอกาสนะครับในการชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำประเทศต่อไปนั้นยังดำเนินอยู่และคุณรัฐพลอ่อนสนิทมีบทวิเคราะห์และรายละเอียดจากห้องข่าว VOA มานำเสนอครับ
ครับโจไบเดนก็ออกเดินสายนะครับพบกับประชาชนผู้สนับสนุนเขาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครับโดยในวันอาทิตย์นะครับก็เดินทางไปโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับร่วมพิธีทางศาสนาที่นครฟิลาเดลเฟียนะครับไบเดนใช้เวลาพูดถึงความสำเร็จของเขาท่ามกลางความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับอายุและผลของอายุต่อความสามารถในการทำงานของเขานะครับ หลังจากที่ไบเดนได้ทำผลงานไม่ค่อยจะดีนักในดีเบตกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อปลายเดือนมิถุนายน เขาก็ยืนยันนะครับด้วยความมุ่งมั่นที่มากขึ้นว่าจะอยู่ในสนามเลือกตั้งประธานาธิบดีต่อไป
I don't think anybody's more qualified to be president or win this race than me.
ในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวจอร์จ สเตฟานโนโปลสของสำนักข่าว ABC News เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับไบเดนกล่าวว่าผมไม่ได้คิดว่ามีใครที่จะมีคุณสมบัติเหมาะสมกว่าผมที่จะเป็นประธานาธิบดีหรือที่จะชนะการเลือกตั้งมากกว่าผม ในบรรดามิตรสหายทางการเมืองของไบเดนเขายังได้รับการสนับสนุนให้ลงเลือกตั้งอยู่นะครับแต่ความกังวลในหมู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีมากขึ้นและความวิตกนี้ก็เป็นเรื่องที่รับทราบกันมากขึ้นด้วย
Not questions about his character or his decency or who he cares about or who he fights for, but questions
ครับสวคริส
as to whether
เมอ ร์ฟี
this is still the old Joe Biden.
แห่งพรรคเดโมแครตให้สัมภาษณ์กับรายการ State of the Union ทางช่อง CNN เมื่อวันอาทิตย์ว่ามันไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือความดีงามของเขาแต่คำถามคือเขายังเป็นโจไบเดนคนเดิมไหม ส่วนสสอดัมชิฟจากพรรคเดโมแครตอีกคนหนึ่งกล่าวในรายการ Meet the Press ทางช่อง NBC ว่า อำนาจการตัดสินใจที่จะถอนตัวหรือไม่นั้นเป็นของไบเดนเองโดยชี้ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งโดยรวมครับ
Joe Biden is going to need to consider, for his own sake and his own legacy, can he beat Donald Trump? He's the best to beat Donald Trump.
ครับไบเดน
But also
จำเป็นเขากล่าวนะครับว่าไบเดนจำเป็นต้อง
that profoundly about this decision may be the most important presidency will have.
พิจารณาว่า เขาจะเอาชนะทรัมป์ได้หรือไม่เพื่อตัวเขาเองและเพื่อสิ่งที่คนจะจดจำเขาต่อไปการตัดสินใจที่จะมีผลอย่างลึกซึ้งนี้อาจเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของเขาในฐานะประธานาธิบดี จะมีความหมายต่อการเลือกตั้งทั้งระดับสภาล่างสภาสูงและอนาคตของประเทศสสชิฟกล่าวนะครับ และเมื่อวันเสาร์ครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เขียนลงสื่อ Truth Social ของเขาว่าไบเดนผู้ไม่น่าเชื่อถือควรเพิกเฉยต่อบรรดาคนที่วิจารณ์เขาและเดินหน้าต่อด้วยความว่องไวและพลังด้วยแคมเปญอันทรงพลังและมีผลกว้างไกลของเขา ในวันจันทร์นะครับไบเดนสื่อสารผ่านจดหมายต่อสภาสมาชิกรัฐสภาที่เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตโดยยืนยันว่าเขาจะลงเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ และบอกให้พรรคยุติดราม่าจากเรื่องที่ว่าเขาควรถอนตัวออกจากการเลือกตั้งหรือไม่นะครับ ไบเดนบอกกับสมาชิกเดโมแครตในสภาว่า ผมอยากให้พวกคุณรู้ว่า ไม่ว่าสื่อหรือใครใด ๆ จะคาดเดาไปอย่างไร ผมตั้งใจอย่างหนักแน่นว่าจะอยู่ในการแข่งขันนี้ และจะเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้ เขาบอกด้วยนะครับว่า หากความมุ่งมั่นของเราอ่อนแรงลง หรือเกิดความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับงานข้างหน้า สิ่งนี้มันจะไปช่วยทรัมป์และทำร้ายเราเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมมือกันเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเป็นพรรคที่มีเอกภาพและเอาชนะทรัมป์ ในเวลานี้นะครับ สื่อก็ได้ลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับไบเดนแต่หากว่าทรัมป์ประกาศชื่อผู้ที่จะลงเลือกตั้ง ร่วมกับเขาในฐานะรองประธานาธิบดีสัปดาห์นี้ ฝั่งริพับลิกันก็อาจจะสามารถชิงพื้นที่ข่าวได้เช่นกันนะครับสวเจดีแวนส์คือหนึ่งในผู้ที่ถูกพิจารณาในตำแหน่งดังกล่าวครับ
He's got a lot of good people he could choose from. It's the policies that worked and the leadership style that worked for the American people. I think we
ครับสวผู้นี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ NBC ในรายการ Meet the Press ว่าทรัมป์นั้นมีคนดีๆ ให้เลือกมากมาย มันเป็นเรื่องของนโยบายที่ได้ผลและสไตล์ความเป็นผู้นำที่เหมาะสมกับคนอเมริกัน ตัวสวผู้นี้คิดว่าทางพรรคริพับลิกันนั้นต้องนำสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาที่ทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ประธานาธิบดีไบเดนนั้นมีภารกิจในสัปดาห์นี้ที่การประชุมสุดยอดขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ซึ่งเขานั้นเป็นเจ้าภาพที่กรุงวอชิงตัน ขณะที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีกำหนดที่จะหาเสียงในรัฐฟลอริดาและรัฐเพนซิลเวเนียครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณรัตพลยังอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์การเมืองและการหาเสียงของประธานาธิบดีไบเดนนะครับเพราะว่าผู้ดำเนินรายการวิทยุแห่งหนึ่งในนครฟิลาเดลเฟียซึ่งทำหน้าที่สัมภาษณ์ประธานาธิบดีไบเดนที่เดินทางไปหาเสียงที่เมืองนี้ตัดสินใจลาออกหลังจากใช้คำถามที่ป้อนมาโดยทีมงานหาเสียงของผู้นำสหรัฐครับ ผู้ดำเนินรายการคนดังกล่าวนะครับชื่อแอนเดรีย ลอฟูลแซนเดอร์สครับดำเนินรายการที่ชื่อ The Source ทางสถานีวิทยุ WRD ของฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียเธอบอกกับสื่อแห่งอื่นนะครับว่าได้คำถามจากทีมงานไบเดนมา 8 คำถามครับคุณรัตพลแต่เธอใช้ 4 คำถามในการสัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุดังกล่าวซึ่งบอกว่าเป็นสถานีวิทยุเน้นรายการคุยข่าวแล้วก็เป็นแห่งเดียวที่มีคนผิวดำเป็นเจ้าของในรัฐนี้เปิดเผยว่าการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นนั้นถูกจัดและเจรจาให้เกิดขึ้นโดยผู้บริหารไม่ได้รับรู้หรือได้รับการขอร้องให้คำปรึกษาใดๆเลย ซาร่า เอ็ม โลแม็กซ์เป็นประธานของ WURD ระบุในแถลงการว่าคำถามที่ทีมงานหาเสียงของไบเดนจัดมานั้นละเมิดหลักปฏิบัติของเราในการคงไว้ซึ่งการเป็นสื่ออิสระ โดยแถลงการนี้เปิดเผยได้ว่า WURD และก็ Lawful Sanders ต่างตกลงที่จะยุติการทำงานร่วมกันด้วยดีนะครับ ผู้ดำเนินรายการวิทยุอีกรายหนึ่งที่ทำหน้าที่สัมภาษณ์ไบเดนที่เมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินก็เปิดเผยว่าตนก็ได้รับคำถามจากทีมงานหาเสียงของไบเดนเช่นกันทำให้ตนไม่สามารถถามคำถามอื่นที่ต้องการได้ สำนักข่าวอื่นๆ รายงานคำพูดของโฆษกทีมงานหาเสียงของผู้นำสหรัฐที่บอกว่าการเสนอหัวข้อที่อยากให้ผู้สัมภาษณ์พิจารณาในการพูดคุยก่อนนั้นเป็นเรื่องปกติ และ Lawful Sanders จากสถานีวิทยุ WURD ก็มีสิทธิ์ใช้คำถามอื่นได้ AP อ้างแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกระบวนการนัดสัมภาษณ์ของประธานาธิบดีไบเดนในรายงานข่าวที่บอกว่าทีมงานเนี่ยได้เตรียมจะหยุดเสนอประเด็นข่าวคำถามต่างๆให้กับผู้สัมภาษณ์ต่อจากนี้ไปแล้วนะครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยอยู่นะครับพักสักครู่ยังมีประเด็นข่าวสารอื่นที่น่าสนใจรออยู่ครับ
ครับและเรื่องราวจากอิสราเอลนะครับกองทัพอิสราเอลก็เดินหน้าทำการโจมตีทางอากาศใส่หลายพื้นที่ของฉนวนกาซาในวันจันทร์นะครับรวมทั้งได้ยิงใส่กลุ่มฮิสบอลลาห์ในพื้นที่ทางภาคใต้ของเลบานอนด้วยนะครับ ประชาชนในเมืองกาซาซิตี้รายงานว่าพบเห็นปฏิบัติการรถถังของอิสราเอลในเมืองที่อยู่ทางเหนือของเขตปกครองปาเลสไตน์ด้วยขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายนะครับ ในพื้นที่ทางใต้ของกาซากองกำลังป้องกันของอิสราเอลรายงานว่าสามารถสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้กว่า 30 คน สถานการณ์ความรุนแรงในกาซาดำเนินต่อไปในวันจันทร์หลังจากที่ผู้ประท้วงในอิสราเอลปิดกั้นถนนหลายส่วนทั่วประเทศพร้อมเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงและให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูลาออกจากตำแหน่ง การเคลื่อนไหวนี้มีชื่อว่า Day of Disruption ในอิสราเอลเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 6:29 น.ของวันอาทิตย์ซึ่งเป็นเวลาที่ระบุว่าเป็นช่วงเดียวกับที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสทำการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมของปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คนและมีผู้ถูกจับไปเป็นตัวประกันกว่า 250 คนตามข้อมูลของทางการอิสราเอลนะครับ การโจมตีโต้กลับโดยอิสราเอลเข้าใส่กาซานั้นทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 38,000 คน อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์ที่บริหารโดยฮามาสนะครับ ในเวลาเดียวกันนี้อิสราเอลเชื่อว่ายังมีตัวประกันยังอยู่ในมือของกลุ่มติดอาวุธนี้ 116 คน ซึ่งรวมถึง 42 คนที่กองทัพอ้างว่าเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงยังได้ปิดถนนสายหลักต่างๆและมาชุมนุมที่บ้านพักของสมาชิกสภาอิสราเอลขณะที่ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำการปล่อยลูกโป่งสีดำและสีเหลืองจำนวน 1,500 ลูกใกล้ๆกับพรมแดนอิสราเอลกาซาเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและตัวประกันนะครับ ทั้งนี้อิสราเอลและฮามาสกำลังที่จะได้ข้อสรุปของแผนหยุดยิงที่มีตัวกลางเจรจานำโดยสหรัฐและอีกหลายประเทศนะครับได้นำเสนอในอนาคตอันใกล้นี้ หลังจากที่กลุ่มติด อาวุธของปาเลสไตน์นั้นยอมล้มเลิกข้อเรียกร้องของฝ่ายตนซึ่งรวมถึงการที่อิสราเอลนั้นยุติสงครามนี้โดยสมบูรณ์แม้ว่าทั้งสองฝ่ายระบุว่ายังมีสิ่งที่ต้องตกลงกันอยู่ไม่น้อยนะครับ การเจรจาหยุดยิงในสงครามกาซานั้นสะดุดลงมาหลายสัปดาห์แล้วแต่หลังจากที่ฮามาสเปิดเผยกับสื่อรอยเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ว่าฝ่ายตนนั้นกำลังรอคำตอบจากอิสราเอลต่อข้อเสนอหยุดยิงหลังจากที่ฮามาสยอมรับเงื่อนไขภายใต้ข้อตกลงของสหรัฐเมื่อ 5 วันก่อนนะครับแผนหยุดยิง 3 ขั้นของโจไบเดนเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนั้นมีอยู่ในมือของตัวกลางการเจรจาของกาตาร์และอียิปต์และมีจุดประสงค์เพื่อที่จะหาทางยุติสงครามและปล่อยตัวประกันให้เป็นอิสระครับ
มาดูที่สถานการณ์ที่ใกล้บ้านเรากันบ้างนะครับคุณรัฐพลเป็นเรื่องของเมียนมาครับโดยกองกำลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งอ้างว่าสามารถยึดสนามบินแห่งหนึ่งไว้ได้นะครับโดยสนามบินดังกล่าวเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังรีสอร์ทหรูระดับโลกของเมียนมาด้วย
ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ทางใต้ของรัฐยะไข่ทางตะวันตกของเมียนมาแล้วก็สื่อท้องถิ่นหลายแห่งรายงานข่าวการยึดสนามบินตานดเวนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือสนามบินมาซินซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตะวันตกเฉียงเหนือของนครย่างกุ้งราว160กิโลเมตร ความสำเร็จของกองทัพอารักันซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งก็ถือเป็นความปราชัยครั้งใหญ่สำหรับรัฐบาลทหารเมียนมานะครับที่ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยนางองซานซูจีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เป็นตั้งแต่นั้นต้นมานะครับก็เกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านกองทัพไปทั่วประเทศ กองทัพอารักันระบุในแถลงการที่โพสต์ทางแพลตฟอร์ม Telegram ในคืนวันอาทิตย์ว่าฝ่ายตนนับศพของทหารเมียนมาได้กว่า 400 ศพจากพื้นที่ที่เพิ่งมีการสู้รบกันเมื่อเร็วๆนี้และยังพบอาวุธยุทโธภัณฑ์จำนวนหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามสำนักข่าว AP ไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของคำกล่าวอ้างนี้ได้ด้วยตนเองนะครับการยึดสนามบินที่ว่านี้ก็เป็นสนามบินที่เป็น1ใน6สนามบินในรัฐยะไข่ซึ่งก็น่าจะเป็นการเปิดทางให้กับทางกลุ่ม สามารถยึดพื้นที่ริมชายฝั่งของรัฐยะไข่ได้ต่อไปด้วยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับกองกำลังชนกลุ่มน้อยนี้เดินหน้ารุกโจมตีเข้าใส่กองทัพแล้วก็ยึดเมืองมาได้ไว้ 9 เมืองจากทั้งหมด 17 เมืองในรัฐนี้แล้วก็ 1 เมืองในรัฐชินที่อยู่ติดกันด้วยกลุ่มนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรชนกลุ่มน้อยติดอาวุธที่เริ่มปฏิบัติการเชิงรุกเข้าใส่กองทัพเมียนมาตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีที่แล้วจนสามารถยึดอาณาเขตที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกับชายแดนจีนเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์นะครับโดยฟิลิปปินส์นั้นประกาศว่าความสัมพันธ์ทางกลาโหมระหว่างกรุงมะนิลาแล้วก็กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้นถึงระดับสูงสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับข่าวนี้มีขึ้นก็คือหลังจากที่ทั้งสองประเทศนั้นลงนามในความตกลงทางทหารครั้งประวัติศาสตร์ร่วมกันในวันจันทร์นะครับแล้วก็จะมีการเปิดทางให้สามารถที่จะส่งกองกำลังของตนไปยังอีกประเทศหนึ่งในช่วงที่ทั้งคู่นั้นกำลังเผชิญหน้ากับท่าทีที่แข็งแกร่งของจีนอยู่นะครับข้อตกลงนี้มีชื่อว่า Reciprocal Access Agreement ที่ทางฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นนั้นลงนามรับรองถือเป็นครั้งแรกในเอเชียทำให้การนำส่งอาวุธและกำลังทหารเพื่อซ้อมรบนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับทั้งยังทำให้ความร่วมมือทางทหารของสองประเทศมีความแน่นแฟ้นราบรื่นมากกว่าที่เป็นมาด้วยครับ
จากประเด็นของ ภูมิรัฐศาสตร์นะครับมาดูสถานการณ์การซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐกันบ้างนะครับวันนี้ก็ ปิดสับสนครับแล้วก็ปิดเบาบางพอสมควรโดยดาวโจนส์นะครับลบ 31 จุดหรือว่า 0.08% ที่ 39,344 จุดแต่ S&P บวกเล็กน้อยครับ 5.6 จุดหรือว่า 0.1% ที่ 5,572 จุดส่วน NASDAQ ก็บวกเล็กน้อยเช่นกัน 50.9 จุดหรือ 0.28% ที่ 18,403 จุด ราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายลดลง 1.3% ที่ 2,366 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ1ดอลลาร์แลกได้36บาท42สตางค์นะครับ และส่งท้ายในวันนี้นะครับปัจจุบันเรือหุ่นยนต์ได้ถูกนำไปใช้ในภารกิจที่หลากหลายตั้งแต่การสำรวจช่วยทำแผนที่ใต้สมุทรการค้นหาต่างๆรวมทั้งการกู้ภัยด้วยคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยนี้จากแมตต์ ดิบเบิลผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับการพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อใช้งานในด้านต่างๆ ได้ขยายไปถึงการทำภารกิจต่างๆ ทางน้ำที่มีความรุดหน้าขึ้น และเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานี้ The Otter เป็นเรือผิวน้ำไร้คนขับหรือ USV ถูกนำมาสาธิตการล่องข้ามฝั่งบริเวณแม่น้ำเทมส์ในกรุงลอนดอน
So that's a autonomous USV, fully electric USV.
โทมัส ไรผู้จัดการผลิตภัณฑ์บริษัท Maritime Robotics อธิบายถึง The Otter ว่าเป็น USV อัตโนมัติ ซึ่งก็คือเรือผิวน้ำไร้คนขับพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยใช้เทคโนโลยีโซนาร์รวบรวมข้อมูลจากพื้นทะเลใต้ท้องมหาสมุทรและประสานข้อมูลที่ได้กับแผนที่ GPS แสดงผลให้เราเห็นว่าพื้นทะเลมีลักษณะเช่นไร ภายในงานการประชุมเทคโนโลยีใต้ท้องทะเลที่จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนเมื่อไม่กี่เดือนก่อน นอกจาก The Otter แล้วยังมีเรือหุ่นยนต์หลากหลายรูปแบบ โดยมีการคาดว่าตลาดหุ่นยนต์ใต้น้ำจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าในทศวรรษหน้า และมีปัจจัยหนุนหลักก็คือเทคโนโลยีที่มีราคาถูกลง และสามารถตอบสนองได้ในหลากหลายภารกิจ รายกล่าวถึงพัฒนาการว่าก่อนหน้านี้คุณจะต้องมีพาหนะขนาดใหญ่ และอุปกรณ์เทอะทะเพื่อใช้ในการรวบรวมข้อมูล แต่ตอนนี้เราได้ย่อขนาดให้คนเพียงคนเดียว สามารถควบคุมได้จากโต๊ะทำงานที่บ้าน บริษัท Chasing Innovative Technology เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตโดรนใต้น้ำที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย อย่างเช่นใช้ตรวจสอบเรือและโครงสร้างพื้นฐาน ใช้ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งใช้ปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิต
So for example, one of our robots, we can attach 20 plus accessories.
เดนิส เฮ ผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทเชสซิ่ง อธิบายถึงศักยภาพของโดรนใต้น้ำ โดยชี้ว่าหนึ่งในหุ่นยนต์ของบริษัทสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้มากกว่า 20 รายการ ยกตัวอย่างเช่น ในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์หรือด้านสิ่งแวดล้อม เราสามารถเก็บตัวอย่างน้ำหรือติดตั้งตัวรับสัญญาณ ส่วนในภารกิจเพื่อค้นหาและให้ความช่วยเหลือ คุณสามารถใช้คลื่นเสียงโซนาร์โดยเฉพาะโซนาร์สำหรับการถ่ายภาพเพื่อตรวจจับสัญญาณของร่างกายได้ ในบางภารกิจที่อันตรายเกินไปสำหรับมนุษย์ อย่างเช่นการค้นหาทุ่นระเบิดตามแนวชายฝั่ง การใช้หุ่นยนต์จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ บริษัท Green Sea IQ ที่ตั้งในรัฐเวอร์มอนต์ได้พัฒนาเรือหุ่นยนต์สะเทินน้ำสะเทินบกที่ชื่อ Bayonet ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่บริเวณที่มีคลื่นซัดเข้าชายฝั่ง
What robots and autonomy gives us is
เบน คินาแมน CEO บริษัท Green Sea IQ ชี้ถึงโอกาสที่มาพร้อมความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี โดยกล่าวว่าสิ่งที่หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมอบให้กับเรา คือภารกิจใหม่ๆ พร้อมกับวิธีการใหม่ๆ ในอนาคตอันใกล้เชื่อว่าเราจะได้เห็นนวัตกรรมเรือหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติที่ก้าวหน้า ซึ่งจะช่วยให้มนุษย์จัดการภารกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงหวังนะครับว่าเทคโนโลยีดังกล่าว จะช่วยให้เราสามารถสำรวจสิ่งที่ไม่เคยค้นพบมาก่อน ใต้ท้องทะเลลึก ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai นะครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณรัฐพลอ่อนสนิทต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณ
อ่ะ
สวัสดีครับ
นพรัตน์
นพรัตน์คะ
คุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีหลากหลายมากและโดยเฉพาะยิ่งการพูดถึงสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นว่าจะเป็นไปได้ไหม
อืม
ถ้ามีการยอมแพ้และอาจจะทำให้สงครามยุติแต่สันติอาจจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคุณรัตพลคุณนพรัตน์
ครับ ใช่ครับนั่นก็เป็นคำกล่าวของเลขาธิการนาโต้นะครับที่เปิดทางว่าถ้าอยากให้หยุดก็หยุดได้ก็คือแพ้เลยมันก็คือเหมือนกับพยายามจะพูดเป็นนัยยะว่าถ้าเราไม่สนับสนุนทางยูเครนยูเครนก็แพ้แต่แพ้แล้วสันติภาพมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงได้ก็คือพยายามจะโยงกลับมาว่าเป็นเหตุผลที่พันธมิตรนาโต้เนี่ยก็จะต้องพยายามเดินหน้าช่วยเหลือทางยูเครนต่อไปนะครับ
ส่วนทางตะวันออกกลางนะฮะสงครามที่เกิดขึ้นก็มีการเดินหน้าทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ถึงแผนหยุดยิง
อืม
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็หวังว่าจะเกิดขึ้นในเร็ววันครับ
ค่ะการออกแรงที่จะนำไปสู่ให้เกิดสันติภาพในตะวันออกกลางนี่เป็นเรื่องที่ หลายฝ่ายให้ความสำคัญมากนะคะเพราะว่าปฏิบัติการแต่ละปฏิบัติการเราพบเห็นความเสียหายหรือความสูญเสียที่มีต่อ กลุ่มคนต่างๆที่ไม่ควรเกิดนะคุณรัฐพลคุณนพรัตน์
ใช่ครับ
แผนหยุดยิงนี้สหรัฐให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนความเป็นผู้นำโลกของสหรัฐเหมือนกันนะตอนนี้เราเห็นโจไบเดนเนี่ยอยู่ใต้แรงกดดันหลังจากที่ดีเบตกับทรัมป์แล้วก็
ครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่โจไบเดนพูดในการสัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ก็คือ ความสำเร็จในเชิงการต่างประเทศคือพูดถึงฝีมือของตัวเองในการบริหารจัดการแล้ว
อืม
ก็ยังทำงานอยู่นะเรื่องแผนสันติภาพโจไบเดนเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานต่างประเทศเยอะนะฮะก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีแล้วก็พยายามที่จะใช้ประสบการณ์ หลายสิบปีตรงนั้นเนี่ยมาสร้างผลงานแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้คนกำลังสนใจเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
แล้วก็สนใจเรื่องราคาสินค้ารวมไปถึงว่าการดีเบตที่ผ่านมาเนี่ย สามารถจะแก้ลำได้ไหมในอนาคตก็ยังถือว่าเป็นโค้งแรกๆนะฮะหลังจากที่ดีเบตจบสิ้นลงก็
ครับ
ค่ะ
ยังต้องจับตามองกันต่อไปครับ